สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับผม เพราะผมจะมีพระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆทุกวันนะครับผม ท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็แอดไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้มาหลากหลายเลยนะครับ ใหม่เก่า เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกจะเป็นเหรียญทรงผนวดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ นี่เป็นเหรียญทรงผนวด ถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกๆของท่านเลยนะครับผม ปีสองหนึ่งนะครับนี่มีหมายเลขตอกมีอะไรผิวแบบสวยลมน้ำตาลเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเหรียญดูง่ายๆเลยนะครับ พี่พี่ดูตัวตัดเนี่ยครับหูปิ้นดูง่ายเลยนะครับ พระบ้านนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆนะครับ อนาคตก็ต่อไปก็ผมว่าก็ราคาน่าจะแพงนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม แล้วก็ได้เหรียญวันนี้ได้เหรียญพระชัยหลังช้างหลังพ่อปลอมาสองเหรียญนะครับ พี่ๆนี่พระชัยหลังช้างสวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับผมหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสามศูนย์นะครับพี่ๆและเกจิอีกมากมายนะครับนี่ปลุกเสกแบบพิธียิ่งใหญ่มากๆเลยเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับผมเหรียญละสามร้อยนะครับพี่อันนี้เอาเหรียญละสามร้อยไวๆเลยนะครับเดี๋ยวท่านใดมีมุมมีทางก็ ปิดได้เลยนะครับ หรือทักละถึงหรือทักไลน์มาก็ได้นะครับผมโทรมาสอบถามก็ได้เหมือนกันครับผมเหรียญเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่ห้ามพลาดเลยนะครับเหรียญพระชัยหลังช้างนิยมนะครับ หลังพอปลอนะครับ มีแบ่งปันสองเหรียญนะครับผม ต่อไปเลยนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญ รัชกาลที่ห้านะครับนี่ผมเคยได้มาหลายเหรียญแล้วนะครับ แต่ก็มีพี่ๆแบ่งไว้หมดนะครับ ออกวัดแสนสุขชลบุรีนะครับ พี่ๆนี่หลังจะเป็นพปลมีครุฑแล้วก็ฉัตรนะครับผมท่านใดชอบนะครับนี่บ้านนี้หมดแล้วนะครับ พี่ๆเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ ผิวประหลอดวาวเลยนะครับ เหรียญเอาหลักร้อยนะครับ พี่ๆไม่แพงนะครับเดี๋ยวท่านใดสนใจนะครับ มีมุมมีทางนะครับ เหรียญฝุ่นๆผิวสวยๆบ้านๆเลยนะครับ นี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่วันนี้ได้มาแบ่งปันหนึ่งเหรียญนะครับ ตัวตัดดูพี่ๆดูตัวตัดดูง่ายๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีแบ่งปันได้นะครับผม องค์ต่อไปนะครับผมองค์ต่อไปจะเป็นรูปถ่ายเก่านะครับพี่ๆนี่ไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับนั่งมีพัดยศแต่แบบเก่ามากๆเลยหลวงพ่อท่านดูแบบเข้มขลังนะครับรูปรูปบานนี้คือสวยแชมป์เลยนะครับพี่ๆอยู่ในพลาสติกโบราณหลายสิบปีนะครับนี่ท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางน่าจะกระจกด้านหลังน่าจะเป็นรอยร้าวหน่อยนะครับแต่ด้านหน้าสวยโบ๊ะเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับเรื่องเก่าวินเทจนะครับผมรูปเกจิคณาจารย์ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับผมท่านใดมีความรู้ก็ฝากแนะนำติชมได้นะครับผม อันนี้นะครับพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนี่ปริสุทธโธแกะบล็อกได้งามๆเลยนะครับพี่ๆสวยตะแคงข้างสวยงามมากๆเลยนะครับผิวลมน้ำตาลแบบเดิมๆเลยนะครับนี่เป็นรุ่นอนุรักษ์ชาตินะครับปีสามแปดปีสามแปดก็ถือว่าเป็น เป็นเหรียญที่อยู่ในชุดปีสามกว่าที่น่าเก็บหลวงพ่อนะครับเหรียญหลักร้อยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณวริสุทโธนะครับผมสวยๆนะครับ แล้วก็ได้หลวงปู่ทวดอาจารย์นองมาสองเหรียญนะครับพี่ๆนี่สวยเลยนะครับเป็นเหรียญปีสี่หนึ่งนะครับนี่ เป็นเหรียญใหญ่นะครับปีสี่หนึ่งท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมเหรียญหลักร้อยต้นๆนะครับก็ติดต่อสอบถามมานะครับยินดีแบ่งปันนะครับอีกเหรียญจะเป็นชุบนิกเกิลนะครับเหรียญเล็กนะครับนี่ นี่ท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยนะครับไม่แพงนะครับผมเอาสองเหรียญเนี่ยเอาห้าร้อยนะครับพี่ๆเบาๆเลยนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ สนใจนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับจันนองนะครับผม อันนี้นี่สวยมากๆเลยนะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพระพุทธโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับนี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับเป็นรอยองค์นะครับพี่ๆนี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์หรือ สาม เค นะครับนี่สวยแชมป์เลยนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ดูง่ายๆเลยนะครับผมจมูกโด่งเม็ดประสกเด้งๆเลยครับมือทะลุนะครับนี่นิยมนะครับเดี๋ยวท่านใดสนใจนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับพระพุทธโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับเป็นเนื้อ สาม เค แบบผิวนี่ทองนาคเงินลุ้งเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางพระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับผมนี่หมายเลขนะครับพี่ๆนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ หมายเลขสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆหกห้าแล้วก็เก้าแล้วก็ห้าหกนะครับนี่โอ้โหหมายเลขสวยนะครับนี่หกห้าห้าหกท้ายนะครับนี่ นี่ท่านใดสนใจนะครับจมูกโด่งนะครับพี่ๆนี่เป็นเป็นรูปหล่อที่มีประสบการณ์นะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับกรมตำรวจนะครับนี่เกจิทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผมนิมนต์มาปลุกเสกกันนะครับผม เดี๋ยวท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดเลยนะครับพระพุทธโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับผมนิยมนะครับพี่ๆเนื้อ สาม เค นะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนี่เป็นเป็นแหวนอ๋อขอโทษนะครับอันนี้เป็นแหวนหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองเป็นยุคแรกๆเนื้อเงินลงถมนะครับนี่มีตา อ่ามียันหลวงพ่อแพรอยู่นะครับนี่เป็นยุคแรกๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับพระสวยเดิมๆแหวนไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับผมเป็นแหวนเงินลงถมนะครับเก่าโบราณเลยนะครับผมตัวเรือนจะเป็นอัปปาก้าเก่านะครับนี่หลวงพ่อแพรรุ่นนี้หายากมากๆนะครับพี่แหวนเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆแบ่งปันได้นะครับ อันนี้นะครับที่ผมจะพูดว่าไม่ทราบที่เมื่อกี้นะครับนี่ อ่าเป็นล็อกเก็ตเก่านะครับพี่ๆโตเรือนจะมีเพชรพลอยล้อมนะครับนี่ไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับท่านดูเข้มขลังดูนะครับนี่หลังจะเป็นยันห้านะครับท่านใดมีความรู้นะครับมีมุมมีทางก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมนี่สวยนะครับพี่ๆสวยปิ๊งเลยนะครับหลักร้อยไม่แพงนะครับพี่ๆต่อไปเลยนะครับพี่ต่อไปจะเป็นพระสังฆจายนะครับพี่ๆนี่พระสังฆจายวัด วัดโพ โพเกียบนะครับนี่เป็นเนื้อดินเก่าโบราณเลยนะครับนี่ทำพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเลยนะครับพี่นี่แต่เขาเขียนไว้วัดโพเกียบนะครับเป็นพระยุคแรกๆเลยนะครับนี่ศิลปะแบบว่า น่ารักงดงามมากๆเลยนะครับนี่เป็นพระสังฆจายโบราณนะครับเป็นเนื้อดินเผาโบเก่านะครับนี่พี่ๆท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันนะครับใบหน้าแบบสวยนะครับนี่สวยงดงามนะครับผม อันนี้จะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบ สำนักนะครับพี่ๆเป็นเนื้อออกสนิมแดงนะครับนี่เผื่อท่านใดมีความรู้นะครับนี่ผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่เนื้อหาแบบโอ้โหเก่าๆเลยนะครับนี่เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับท่านใดมีความรู้นะครับชอบก็แท้ดูง่ายๆเลยนะครับพี่นี่ท่านใดชอบก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้ครับผมปิดตาโบราณนะครับ อันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อสงฆ์นะครับนี่หายากนะครับปีประมาณหนึ่งแปดเป็นหลังรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับนี่เดิมๆดีนะครับพี่ๆพระเอาไว้รวมกันก็มีลุยๆมั่งอะไรมั่งนะครับเป็นเนื้อผงนะครับผมท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็ห้ามพลาดเลยนะครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นพระรอดนะครับนี่พระรอดหลังจะปั๊ม วัดมหาวันลำพูนนะครับพี่มีสององค์นะครับผมว่าน่าจะเป็นปีประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับในพระสวยนะครับที่อาจจะน่าจะเป็นรุ่นที่ปลุกเสกประเทศอินเดียนะครับพี่นี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่มีแบ่งปันสององค์นะครับพี่พระรอด นี่เดิมๆเลยนะครับหูตากระพริบสวยเลยนะครับพี่ๆนี่ ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมติดต่อมาเลยครับราคาแบ่งปันนะครับเบาๆนะครับพี่ๆนี่ อันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์แต่อันนี้จะเป็นพิมพ์มีย่ามนะครับพี่ๆแต่ราคาจับต้องได้นะครับจะมีเนื้อผงใบลานกับเนื้อดินเผานะครับนี่ เนื้อจัดจ้านมากๆเลยพระฟอร์มสวยนะครับนี่หิ่งหิ่งฝุ่นฝุ่นบ้านๆเลยนะครับนี่เมตตาโชคลาภค้าขายร่ำรวยไม่ได้ได้มาหลายวะนานนะครับเป็นเดือนแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาอีกหนึ่งองค์และก็สวยแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับพระศิวลีหลวงพ่อกวยมีย่ามนะครับนี่แบ่งปันกันได้นะครับผม อันนี้จะเป็นพระน่าจะเป็นเหมือนพระปิดตาเก่าโบราณเนื้อผงเก่าเลยนะครับพี่ๆนี่คาบกระป๋องคาบอะไรนะครับท่านใดมีความรู้นะครับนี่ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระเก่าผิวหิ้งเลยนะครับพี่ฝุ่นๆเลยนะครับนี่แต่ว่าไม่ทราบที่นะครับผมท่านใดมีความรู้ก็ เก็บได้สบายนะครับนี่ผมดูเก่ามากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนี่ครับนี่เป็นเหรียญพระยืนนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อดำวัดลานนาบุญนนทบุรีปีหนึ่งหกนะครับนี่หลังยันนะครับเป็นเหรียญน่าจะเป็นฝาบาทกระไหลทองนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเก่านะครับพี่ๆปีหนึ่งหกพระสวยแชมป์ผิวหิ้งบ้านๆเลยนะครับนี่ท่านใดรู้จักนะครับนี่หรือเป็นพระ แถวบ้านพี่ๆนะครับจัดได้เลยนะครับพี่ๆไม่แพงนะครับนี่เอาหลักร้อยนะครับนี่หลวงพ่อดำวัดลานนาบุญนะครับนนทบุรีนะครับผมพระสวยห่วงเดิมเลยนะครับนี่ดูง่ายๆเลยผิวพรรณก็เดิมๆนะครับกระไหลเดิมๆเลยนะครับผม อ่าวันนี้ก็ได้หลวงพ่อเพี้ยนมาอีกองค์นะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนอายุวัฒนะ มงคลแปดสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับวัดเกิดกฐินนะครับเลื่อมพร้อมใช้เลยนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญเสมามีโค้ดตอกนะครับเหรียญสวยปิ๊งๆเนี่ยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูชิ้นสุดท้ายของวันนี้เลยนะครับนี่พี่ๆ ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นผ้ายันนะครับเป็นผ้ายันเม็ดมะม่วงนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเกียงนะครับนี่วัดวังน้ำเย็นนะครับพี่ๆนี่หลวงพ่อเกียงวัดวังน้ำเย็นโอ้จะถ่ายยากนิดนึงนะครับพี่ๆนี่เป็นผ้ายันเม็ดมะม่วงก็คือผ้ายันค้าขายอะครับพี่นี่ สวยเดิมๆเลยตาวัดเดิมๆเลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อเกียงนะครับพี่ๆท่านท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวนะครับนี่ท่านท่านใดสนใจนะครับพระผ้าสวยไม่มีขาดไม่มีไอ้นั่นเลยนะครับพี่ๆไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับพยัญหลวงพ่อเกียงวัดวังน้ำเย็นนะครับผมแสวงหานะครับผม ยังไงผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจพระเครื่องก็ติดต่อสอบถามแอดไลน์หรือโทรมาได้เหมือนเช่นเคยนะครับผม ยังไงผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบทุกขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สนับสนุนทุกวันและมารับชมกันนะครับสวัสดีครับ